หัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์เข้าให้ข้อมูลกับคณะกรรมาธิการร่างรัฐธรรมนูญ ติดตามรายละเอียดกับคุณเพ็ญพรพิพัฒน์โนไทย รายงานสดมาจากรัฐสภานะครับ เชิญครับ
ค่ะคุณรณภพคะนอกจากนี้นะคะ ที่ประชุมสนช.จะพิจารณากำหนดวันแถลงเปิดคดีถอดถอนนายนิคมไวยรัชพานิชและนายสมศักดิ์เกียรติสุรนนท์ด้วยค่ะ การประชุมสภานิติบัญญัติแห่งชาติกำลังจะเริ่มขึ้นโดยเป็นการเริ่มกระบวนการถอดถอนนายนิคมไวยรัชพานิชอดีตประธานวุฒิสภาและนายสมศักดิ์เกียรติสุรนนท์อดีตประธานรัฐสภาออกจากตำแหน่งโดยจะพิจารณากำหนดวันแถลงเปิดคดีของคู่กรณีรวมถึงพิจารณาคำขอเพิ่มเติมพยานหลักฐานของผู้ถูกกล่าวหาด้วยทั้งนี้นายนิคมได้เดินทางเข้าชี้แจงต่อที่ประชุมด้วยตนเองพร้อมระบุจะยื่นพยานเอกสารหลักฐานและพยานวัตถุเพิ่มเติมคือเทปบันทึกการประชุมรัฐสภาความยาว 4 ชั่วโมงเพื่อประกอบการพิจารณาซึ่งก่อนหน้านี้นะคะวิปสนช.มีมตินัดแถลงเปิดคดีถอดถอนนายนิคมและนายสมศักดิ์ในวันที่ 8 มกราคม 2558 และนัดแถลงเปิดคดีถอดถอนนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีในวันที่ 9 มกราคม 2558 ขณะที่ในวันนี้นายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ได้เดินทางเข้าพบคณะกรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญเพื่อให้ข้อคิดเห็นและข้อเสนอแนะต่อการยกร่างซึ่งเป็นการเดินทางมาในนามส่วนตัวเพราะขณะนี้ยังไม่สามารถดำเนินการประชุมพรรคได้โดยนายอภิสิทธิ์บอกว่านะคะจะเสนอเรื่องหลักคือรัฐธรรมนูญนั้นต้องนำไปสู่การปฏิรูปอย่างแท้จริงไม่ลดหย่อนสิทธิเสรีภาพและการมีส่วนร่วมของประชาชนและแก้ไขปัญหาคอร์รัปชันเพิ่มอำนาจการตรวจสอบและควรทำกฎหมายลูกควบคู่กันค่ะ
ผมเห็นถกเถียงกันมากเรื่องว่าจะเลือกตั้งอะไรกันอย่างไรเนี่ย ปัญหาไม่ได้อยู่ตรงนั้นแหละครับปัญหาอยู่ที่ว่าถ้าเลือกเข้าไปแล้วเนี่ย คนที่ได้รับเลือกเนี่ยเข้าไปทุจริตใช้อำนาจไม่ชอบ ประเทศชาติเสียหายประชาชนเสียประโยชน์เนี่ย เราจะแก้ไขจะป้องกันไม่ให้เกิดขึ้นอย่างไร นี่เป็นเรื่องหลักๆ
ค่ะต้องรอดูนะคะว่าที่ประชุมสนช.นั้นจะรับพิจารณาเอกสารหลักฐานและพยานวัตถุที่นายนิคมไวยรัชพานิชยื่นเพิ่มเติมหรือไม่ค่ะคุณรณภพค่ะ